ดูจากว่ามันก็สว่างอะใช้ได้ แต่เหลือตรงหน้าประตูนะครับยังมืดอยู่แต่ว่า
เอ่อ คุ
เดี๋ยวจะปรับจี้ลงไป
ตอนนี้เอ่อคุโยลองสรุปการใช้ไฟพร้อมที่จะแข่งกลางคืนได้ไหม
ตอนนี้นะวันนี้ผมเพิ่งลองเปิดวันแรกตามที่เขาแนะนำผมจะลองเปิดหนึ่งชั่วโมงดูดูว่าจะใช้ไฟกี่หน่วย
อันนี้ไฟของไฟฟ้าหรือไฟไอ
ไฟไฟฟ้าครับ อันนี้ไฟฟ้าครับ
อยู่ข้างบน
เมื่อกี้ผมจับจับเวลาไปสิบห้านาทีใช้ไม่ถึงหน่วยครับ
มีเสาหนึ่ง สองสี่หกแปดสิบสองสี่หกแปดสองยี่สิบสี่ดวงเสาหนึ่งมียี่สิบสี่ดวง่
อาถ้าถ้าว่าเป็นโคมอ่ะอันนี้สามแต่ว่ามันจะมีหลอดแปดหลอดครับ
ตัวตัวเล็กเอ้ยสองสองแปดแปดสามยี่สิบสี่
หลอดเล็กแปดหลอด นี่ก็แปดครับ
มีทั้งหมดกี่เสา
ทั้งหมดสิบสองเสาครับ
สิบสองฮะ
ครับ
สองสี่
ทั้งหมดสิบสองเสาครับตอนนี้
สิบสองเสาสิบสองเสาก็คูณสามโคมเนาะ
ไม่ไม่มันจะมีมันจะมี
โคมเนี่ย สามชุด
เสามุมนะครับ เสามุมมีแค่ดวงเดียว
อ๋อ
ดวงเดียวก็มีแปดแปดหลอด แล้วก็เสาด้านหลังมีสองครับ ที่เหลือสามมด
อืม
แต่จะว่าจะเพิ่ม ว่าจะเพิ่มให้อีกสี่หลอดครับ
อืมที่นี่
สี่หลอด
ในดังคำถามเบอร์เบอร์กันไหมเบอร์สายตาหรือไหมกลางค่ำกลางคืน
เอ่อไม่นะครับ ก็ใช้ได้อยู่
ก็ ก็พอเตะเห็นอยู่
ใช่ครับ ก็ใช้ได้เมื่อวานยังไม่ติดเสาไงครับเมื่อวานยังไม่ติดเสาก็เบอร์เบอร์อยู่วันนี้ติดเสาสี่เสาด้านมุมนะครับก็โอเคครับ
อ๋อ
เหลือแค่ตรงหน้าประตูก็ด้านข้างเพราะเขายังไม่ได้ปรับไฟ
อ๋อด้านข้างก็นี่ไฟไฟยังมืดนิดนึงโอเคอันนี้ก็เรียนกัน
ปรับไฟหานะครับ แต่ดูโดยรวมให้คนคนนอกดูเขาก็ว่าโอเค
โอเค
ใช้ได้ครับ ถือว่าโดยรวมถือว่าใช้ได้
แล้วตัวนักกีฬาเองก็มองส่งกันถูกคนไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่ถูก
เนี่ยนะเด็กน้อยเรานะครับเสือถอดเสือ
อืมอันนี้ไอ้น้อยน้อยไอ้ไอ้เยาวชนคนรุ่นสูง
ครับรุ่นสิบหกปีเราเนี่ยครับกลุ่มถอดเสือ
สิบหกปี เราใส่เสื้อละกลุ่มไหน
ใส่เสื้อก็ผู้ปกครองด้วยแล้วก็ข้างนอกครับประชาชน
อ่า คนประชาชนทั่วไป
ครับประชาชนทั่วไปรวมเอาวันนี้อาวุโสไม่อยู่
มาลอง มาลองใช้สนาม
ประชาชนทั่วไปครับ ผมก็เล่นให้เขาไปชั่วโมงกว่าวันนี้
อืมก็ได้เหงื่อเนาะ
ครับ
ครับวันนี้วันที่สิบเอ็ดเมษายนหกห้านะครับแล้วก็อ่านายเป็นไงบ้างสวัสดีครับลูกเดี๋ยวถามนิดนึงเป็นไงไฟไฟไฟเราเป็นไงดึงเราถาม
เอาอาจารย์ ดีมาก ดีไปดี
มันไม่กลางคืนเดี๋ยวถามจริงกันกลางคืนมันกลางคืนมันเห็นมันเห็นไหม
เอาอย่าอายอย่าอายตอบคำถาม
เห็นไหมมันเห็นไหมมันเห็นชัดไหมมันส่งถูกคนไหม
เห็นครับ ดีดีดีขึ้นมาเยอะครับ
ส่งถูกคน
อ่า
ใช่ใช่อะไรไหม
แล้วต้องฝากมาบอกขอบคุณผอสุพลจอกทองที่มาติดไฟให้สนาม
เออ
ครับครับ
บอลให้พวกเรา
โอเค เออเอาเราโอเคไหมเห็นเห็
โอเคครับโอเคครับ
โอเคมากเลยครับ
น
very good
Very good ครับ ถ้าไม่มีถ้าไม่มี
เว ไฟ
ผอก็ไม่มีไฟหรอกครับ
โอ้เลย <laughs> อ่าขอบคุณมากครับตอนนี้เราอยู่เท่าไหร่อยู่สิบหก
ไอ้
สิบห้า
เขาสิบหกปีแล้วครับ
เยอะเยอะสุด
แต่ว่าไม่ถึงหรอก
ศรีธานีก็หมดลูก
มัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ที่ตรงนี้
เอ่อ
มันมี
ที่นี่
เมื่อวานนี้ใครลงไอ้เฟซถ่ายที่ครูเอา
มันมีสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
คุณนี่คุณนี่ครับ
ไหนคนไหนเป็นเพื่อนครูคนไหนอันนี้เนี่ย
นี่ครับเยอะมึงนั่นเลย
เนี่ยโอเค
นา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 ไรสาระ
อ่า โอเคครับ
ที่จานมาขอภาพผมอะ
โอเคครับอ่าโอเคครับขอบคุณครับ <laughs> อ่าชื่ออะไร
เอาถาม
ชื่อทิพพงศ์ครับ
เป็นไง <laughs> อ้าวนี่ก็มาเยี่ยมมาชมลูกศิษย์ครับ
ตอบคำถามเลยว่าออกกล้องอย่างเดียวเลย
<laughs> มาดูการใช้สนามมาแรกก็ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ถือว่าใช้ได้ อาจจะมีบางที่ก็อาจจะมามัวตรงประตูครับ ยังมืดอยู่ อ่าตรงนี้อาจจะแบบไม่ชัดเท่าไรตรงมุมนิดนึงเนาะ รู้สึกไหม ตรงกลางก็ถือว่าโอเคเนาะตรงกลางถือว่าโอเค
ครับตรงกลางโอเคครับ
ตรงกลางพอหนูโอเคแต่ตรงรู้สึกมัวๆหน่อยไหม
ใช่ครับยังไม่ได้ส่องเพราะว่ามันต้องใช้มันต้องใช้ไฟเนี่ยอันเนี้ยที่สองหลอดเนี่ยมันต้องมันต้องมา
อ๋อ ต้องยิงมา
ตรงเส้นหลอดนึงครับ มันต้องมาตรงเส้นหลอดนึงครับ
ต้องเพิ่มอีก โคมเนาะ
แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้ปรับเพราะว่าวันนี้ที่เขามาทำวันนี้ก็รถกระเช้าไม่ได้มา
อืม อืม อืม
ครับ
ก็ถือเขามาปรับเรื่อยๆเขาเขาก็มาดูเราว่าให้เราลองใช้ดูเราตรงไหนติดขัด
รถกระเช้าเขามีงานจักรลาครับ ลองใช้ดูเราหลังสงกรานต์เขาจะมาปรับปรับให้
โอเควันนี้ก็อยู่กับคุณโยกินให้ข้อมูลในการ
ครับ
ปรับไฟเพื่อให้ เป็นสนามของ
ไฟมันทั่วครับตอนนี้ปรับไฟมันทั่วหมด
ของโรงเรียนสูงและของประชาชนให้ใช้ร่วมกันได้นะครับก็ขอบคุณครับขอบคุณมากคุณโยกินขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ